สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับผม มื้อนี้ก็พบกับช่องกินอยู่แบบบ้านๆ นะครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูต้มแซ่บเครื่องในหมูนะครับผม นี่ก็มื้อนี้เฮาก็เตรียมผักไว้เรียบร้อยนะครับ เฮาก็ต้มน้ำจนว่าเดือดนะพี่น้องเด้อ นะครับผม หลังจากนั้นเฮาก็เอารสดีก่อนนะครับ เดี๋ยวหารสดีก่อนนะพี่น้องเด้อ นะครับผม เฮาก็รสดี <laughs> รสดีก่อนพี่น้องนะครับผม ก็บ่มีอันคะนอเด้อพี่น้องเด้อ ใส่หอมแดง ข่า ตะไคร้ลงไปนะครับ อันนี้เป็นพริกขี้หนูสวนนะครับพี่น้อง ตำแล้วเรียบร้อยนะครับ ลงไปนะครับผม ล้างถ้วยพร้อมพี่น้อง <laughs> นะครับ ใส่ลงไปนะครับ จากนั้นหม้อเดือดสักพักหนึ่งนะครับพี่น้อง เฮาก็เอาเครื่องในหมูของเฮานะครับ อันนี้ต้มแล้วเรียบร้อยรอบหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับ เอาน้ำคาวมันออกนะครับผม แล้วก็ทำความสะอาดอย่างดีนะครับ เอาลงไปนะครับผม จากนั้นเฮาก็ปิดฝานะครับ ผ่านไปสัก 5 นาทีนะครับ ไวเหมือนโกหกนะครับพี่น้อง หม้อก็ได้เดือดแล้วนะครับพี่น้อง จากนั้นเราก็คนนะครับ ก็ชิมเบิ่งก่อนว่ารสชาติมันประมาณไหนนะครับ เพราะว่าเราใส่รสดีก้อนของเราลงไปแล้วนะครับ ใส่ผงนัวลงไปนะครับผม หลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำปลาพี่น้องนะครับ อย่าฟ้าวใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อ มันสิหนักเค็มนะครับผม ใส่น้ำตาลนิดนึงนะครับ จากนั้นก็คนนะครับผม คนเรื่อยๆ นะครับ จากนั้นชิมเบิ่งอีกว่าพี่น้อง ว่ามันรสชาติมันได้ที่ มันปี๊ดปาดหรือยังนะครับผม จากนั้นเราก็เอาใบมะกรูดลงไปนะครับ ใบมะกรูดแล้วก็ผักที่เราเตรียมไว้นะครับ บ่ว่าสิเป็นต้นหอม ผักชี หอมเปรย์ ที่ขาดบ่ได้ก็คือโหระพานะครับพี่น้อง เพิ่มความหอมเด้อพี่น้องเด้อ ต้มแซ่บอย่าลืมใส่โหระพานะครับ มันสิหอมแบบจวดจ๊าดแฮงพี่น้องนะครับผม ชิมเบิ่งรสชาติโลด โอ้ จวดจ๊าดได้ที่ หลังจากนั้นก็ปิดแก๊สนะครับพี่น้องนะครับผม เฮาก็เอาบักนาวที่เฮาเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไป บีบลงไปสามเปียงเลยพี่น้อง อย่าฟ้าวคนนะพี่น้อง ถ้าสักพักนะครับ จากนั้นเอามาคนนะครับผม เพื่อที่สิบ่ให้รสชาติบักนาวมันขมเด้อพี่น้องเด้อ น้ำมันฮ้อน น้ำมันฮ้อนเดือดๆ จะใส่บักนาวเด้อพี่น้อง มันสิขมนะครับ จากนั้นเรียบร้อยพี่น้อง เป็นอันเรียบร้อยนะครับ